สวัสดีครับ ผมนายอริยวุฒิแก้วศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวฮี ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่นายนนทนาอ่อนพุทธา ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านหนองบัวฮี วิชาเอกคณิตศาสตร์ ได้เข้าร่วมโครงการการพัฒนาแนวคิด โดยใช้เกมเป็นฐาน โดยใช้เกมเป็นฐาน ซึ่งภาษาอังกฤษว่า Game Based Learning ถ้าหากว่าไปเนื้อหาสาระการเรียนการสอนเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก นักเรียนก็จะเกิดความเบื่อหน่าย ไม่กล้า ไม่อยากเรียน เพราะฉะนั้นครูผู้สอนเองจำเป็นต้องหาวิธีการต่างๆ มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความสนใจนะครับ ให้ผู้เรียนได้เรียนอย่างสนุกสนาน ได้ลงมือทำผ่านการเล่น ซึ่งก็คือการเล่นเกมนั่นเองครับ
สวัสดีครับ ผมนายนนทนาอ่อนพุทธา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านหนองบัวฮี จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม ผู้นำเสนอกระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาแนวคิดเชิงคำนวณโดยใช้เกมเป็นฐาน ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่อง ฟาร์มเศรษฐกิจตามรอยพ่อ โดยใช้ชุดสื่อกิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง FARMILY ฟาร์มสุขออกแบบได้ กิจกรรมเรื่องฟาร์มเศรษฐกิจตามรอยพ่อ เป็นการจัดการเรียนรู้ในสาระที่ สาม เศรษฐศาสตร์ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งกิจกรรมนี้มีความสอดคล้องกับมาตรฐาน ส สามจุดหนึ่ง ตัวชี้วัด ป ห้าทับสอง ประยุกต์ใช้แนวคิดของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการทำกิจกรรมต่างๆ ในครอบครัว โรงเรียน และชุมชน นอกจากนี้ยังมีการบูรณาการรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในสาระที่ สี่ มาตรฐาน ว สี่จุดสอง ตัวชี้วัด ป ห้าทับหนึ่ง ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา การอธิบายการทำงาน การคาดการณ์ผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่าย การจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์คือ นักเรียนสามารถอธิบายหลักการแนวคิด ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปประยุกต์ในสถานการณ์ต่างๆได้ มีการวิเคราะห์สถานการณ์ ทรัพยากร สิ่งแวดล้อม และนำมาใช้ได้อย่างสมดุล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ นักเรียนจะต้องมีทักษะในการแยกปัญหา เพื่อหาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำกิจกรรม และสามารถบอกขั้นตอนวิธีในการแก้ปัญหาผ่านกิจกรรมฟาร์มเศรษฐกิจตามรอยพ่อ โดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณได้อย่างถูกต้องสร้างสรรค์ มีความใฝ่เรียนรู้ และมีความร่วมมือในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้กิจกรรมฟาร์มเศรษฐกิจตามรอยพ่อ มี สาม ขั้นตอน คือ หนึ่ง ขั้นนำหรือขั้นนำเสนอเกม เมื่อเริ่มกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนได้ร่วมกันทบทวนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงร่วมกัน ซึ่งนักเรียนสามารถบอกองค์ประกอบ ความหมาย และความสำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้องตามความเข้าใจของตนเอง จากนั้นครูได้ใช้คำถามเพื่อเชื่อมโยงเข้าสู่การทำกิจกรรมว่า นักเรียนรู้จักการทำการเกษตรหรือไม่ ครอบครัวนักเรียนหรือญาติของนักเรียนทำการเกษตรหรือไม่ ทำการเกษตรชนิดใด และนักเรียนคิดว่าการทำการเกษตรมีปัญหาหรือมีอุปสรรคในเรื่องใด เป็นต้น จากนั้นครูแบ่งกลุ่มนักเรียนกลุ่มละ ห้าถึงหก คน โดยแยกเป็นบ้าน ได้แก่ บ้านพอประมาณ บ้านมีเหตุผล บ้านมีภูมิคุ้มกัน บ้านคุณธรรมนำความรู้ ซึ่งแต่ละกลุ่มหรือแต่ละบ้านจะประกอบไปด้วยหัวหน้าครอบครัวและสมาชิกในครอบครัว จากนั้นครูได้นำเสนอกิจกรรมฟาร์มเศรษฐกิจตามรอยพ่อ โดยมีสถานการณ์คือ มีที่ดินหนึ่งแปลง ให้นักเรียนสร้างฟาร์ม และช่วยกันบริหารจัดการให้ประสบความสำเร็จมากที่สุด โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยในขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ให้ผู้เรียนพิจารณาว่าตนเองหรือกลุ่มตนเองกำลังจะทำอะไร เพื่ออะไร และเพราะอะไร เปรียบเสมือนการตั้งจุดมุ่งหมาย ขณะเดียวกันต้องพิจารณาว่าจุดมุ่งหมายที่คิดนั้นมีประโยชน์หรือมีโทษอย่างไร ผิดต่อหลักคุณธรรมหรือไม่ ส่งผลดีหรือผลเสียกับใครอย่างไร และมีโอกาสทำได้สำเร็จหรือไม่ โดยใช้แนวคำถามเพื่อกระตุ้นการคิดของนักเรียน เช่น นักเรียนอยากให้ฟาร์มของตนเป็นฟาร์มแบบไหน ฟาร์มลักษณะดังกล่าวมีประโยชน์หรือส่งผลดีอย่างไร มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้สำเร็จหรือไม่ เป็นต้น สอง ขั้นสอนหรือขั้นเล่นเกม หลังจากที่นักเรียนได้รู้จุดมุ่งหมายของตนเองแล้ว ครูและผู้ช่วยที่รับบทบาทเป็นพนักงานธนาคาร มีหน้าที่เป็นผู้ช่วยในการดำเนินกิจกรรม จะทำการจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเล่นเกม พอเตรียมอุปกรณ์และนัดหมายกับผู้ช่วยเรียบร้อยแล้ว ตัวแทนที่รับบทบาทเป็นหัวหน้าครอบครัว ออกมารับอุปกรณ์การเล่นเกมสำหรับกิจกรรมฟาร์มเศรษฐกิจตามรอยพ่อ หลังจากนั้นนักเรียนในแต่ละกลุ่มทำการศึกษากติกาในการเล่นเกม โดยมีครูเป็นผู้อธิบายและให้คำแนะนำ เมื่อนักเรียนแต่ละกลุ่มศึกษากติกาการเล่นเกมเรียบร้อยแล้ว จึงเข้าสู่ขั้นตอนของการเริ่มเล่นเกมในลำดับต่อไป ชุดสื่อกิจกรรม FARMILY ฟาร์มสุขออกแบบได้ ที่นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมฟาร์มเศรษฐกิจตามรอยพ่อ มีลักษณะเป็นเกมกระดานที่มีเค้าโครงหลักคือ การให้ผู้เล่นบริหารจัดการฟาร์มด้วยการซื้อและขายทรัพยากรในฟาร์ม เพื่อให้ฟาร์มอยู่รอดได้ โดยมีจำนวนรอบในการเล่นเกม ยี่สิบ รอบ ซึ่งในแต่ละรอบจะประกอบไปด้วยการซื้อขายทรัพยากร การเปิดการ์ดสถานการณ์ และการเปิดการ์ดข่าวสาร สลับหมุนเวียนไปเรื่อยๆ จนจบเกม นั่นหมายความว่าขณะเล่นเกมตามเป้าหมายหลัก นอกจากการซื้อขายทรัพยากรเพื่อให้ฟาร์มอยู่รอดแล้ว ผู้เล่นจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นตามช่วงต่างๆของเกม โดยมีสถานการณ์ในระดับครอบครัว ระดับชุมชน ไปจนถึงสถานการณ์ในระดับประเทศ ดังนั้นผู้เล่นต้องวางแผนป้องกัน และเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงอยู่เสมอ ด้วยความมีเหตุผล รอบคอบ และระมัดระวัง โดยการคิดและตัดสินใจต้องอยู่บนพื้นฐานของการใช้ความรู้และคุณธรรม เพื่อรักษาความอยู่รอดและสมดุลของฟาร์ม และเป็นฟาร์มที่พร้อมรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงในรอบด้าน จึงสนับสนุนให้ผู้เรียนได้พัฒนาและเกิดทักษะการคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามลำดับขั้น ขณะเล่นเกม ผู้เล่นมีโอกาสได้ลองผิดลองถูก เรียนรู้จากปัญหา จึงได้รับประสบการณ์ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว กระทั่งเกิดแนวทางการคิด และแนวทางการปฏิบัติของตนเองที่เหมาะสม แนวคำถามเพื่อกระตุ้นการคิดของนักเรียนในขั้นของการเล่นเกม เช่น การ์ดสถานการณ์ส่งผลอะไรบ้างต่อฟาร์มของนักเรียน ควรวางแนวทางอย่างไรเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาในอนาคต เป็นต้น เมื่อจบเกม ครูและผู้ช่วยทำการตรวจสอบเงื่อนไขการประสบความสำเร็จ เงื่อนไขการสร้างพื้นที่ว่ามีความถูกต้องสมดุลหรือไม่ แล้วจึงรวมคะแนนในแต่ละกลุ่มเพื่อตัดสินผู้ชนะ หลังการเล่นเกม นักเรียนจะได้รับใบงานบันทึกความคิด เพื่อให้แต่ละกลุ่มรวมระดมความคิดสะท้อนการดำเนินกิจกรรม เพื่อหาข้อสรุปร่วมกันในประเด็นคำถามทั้งหมด สี่ ข้อ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักเรียนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการเล่นเกมอย่างไรบ้าง สอง นักเรียนคิดว่าอะไรคือข้อผิดพลาดของกลุ่มนักเรียนในการเล่นเกมครั้งนี้ และมีแนวทางในการแก้ไขอย่างไร สาม หากนักเรียนได้เล่นเกมนี้อีกครั้ง นักเรียนจะมีวิธีในการเล่นเกม หรือวางแผนในการเล่นเกมอย่างไรให้ชนะ อธิบายเป็นขั้นตอน สี่ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการทำกิจกรรม จากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอแนวความคิดตามประเด็นคำถามเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สาม ขั้นสรุป ขั้นสรุปอภิปรายหลังการเล่นเกม เมื่อนักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอแนวความคิดเรียบร้อยแล้ว ครูและนักเรียนได้ร่วมกันสรุปอภิปรายหลังการเล่นเกม ซึ่งจากการนำเสนอของแต่ละกลุ่มพบว่า นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักการแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการเล่นเกมได้อย่างเหมาะสม มีการวิเคราะห์สถานการณ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในเกม และนำมาใช้ได้อย่างสมดุลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้นักเรียนมีการวิเคราะห์และแยกปัญหาหรือ decomposition เพื่อหาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น หรือการรับมือกับปัญหาจากการสถานการณ์ในระหว่างการทำกิจกรรม และที่สำคัญคือ นักเรียนมีการอธิบายบอกขั้นตอนวิธี หรืออัลกอริทึม การเล่นเกมเพื่อให้กลุ่มของตนเองประสบความสำเร็จมากที่สุด หรือวิธีการเล่นเกมให้ชนะ ผ่านกิจกรรมฟาร์มเศรษฐกิจตามรอยพ่อ โดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ จากนั้นครูและนักเรียนได้สะท้อนคิดจากการทำกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีข้อสรุปคือ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้ ไม่จำกัดเฉพาะเรื่องการเกษตร ทั้งนี้ต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และมีคุณธรรมนำความรู้ มีวิธีการรับมือและแก้ไขปัญหาอย่างมีสติ โดยมีหลักการคิดอย่างเป็นระบบแบบแผนเป็นขั้นเป็นตอน สุดท้ายนี้กระผมขอขอบคุณโครงการพัฒนาแนวคิดเชิงคำนวณโดยใช้เกมเป็นฐานที่ได้มีเวทีในการเผยแพร่กระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาแนวคิดเชิงคำนวณโดยใช้เกมเป็นฐาน ส่งเสริมให้ครูได้พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้นักเรียนมีผลการเรียนรู้ที่ดีมากยิ่งขึ้น มีบรรยากาศในการเรียนรู้ที่ดี และมีความสุขในการเรียน การเผยแพร่กระบวนการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองบัวฮี จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม ขอบคุณครับ